สุขสำบายดีพ่อแม่พี่น้องยามแลงแลง ฝนมาอีกแล้วพวกเกี่ยวข้าวเกม น้ำเต็มที่ มาแต่บุญส่งเฮือพี่น้อง ฝนตกลัดทาง
มาแต่งานแข่งเรือ
บุญส่งเฮือหรือบุญเฮือส่วง งานแข่งเรือพี่น้อง อยู่ปราสาทเฮือนหิน เมื่อวานมื้อซืนนี่อยู่สนุมานบ่
อืม
พาเมียกับลูกสาว แม่ไก่น้อยและไก่น้อยไป ที่กี้จุเพิ่นจะขี่รถจักรเนาะ บ่แล้วเอารถใหญ่ลงห้วย ค่าด่านก็ร้อยบาท
ร้อยห้าสิบทั้งข่าวขาขาด่าน
อืม มาก็ฝนตก เอางัวเอาหยังเข้าคอก เกือเป็ดเกือไก่ แม่เพิ่นก็ขึ้นมาเฮ็ดกิน มาแต่เว็นเติบพู้นแหละ แต่ว่าฝนเนาะ เราก็ล้างรถ อืม ลูกสาวเขาอาบน้ำ อาหารก็ลาบเทาของไผเนี่ย
อย่างเช่น
แม่น้องเทน แล้วก็มีไข่ปรุง ตำบักถั่วเนาะ ไข่ปรุงพู้นแหละ น้องสาวฝากให้พันหนึ่งให้แม่ดีแทคกับลูกสาวไป ขอบใจน้องสาวหลายๆเด้อ เจ้ามาให้พันหนึ่งก็ขอให้เจ้าไหลคืนคือเก่าเด้อ ทานมื้อเช้าให้ไหลเข้ามื้อแลง
น้องสาวทางทางฝั่งไทยทางน้องค่าย
ทางฝั่งไทยพู้นแหละ
คนอยู่น้องค่าย
ปรารถนาสิ่งใดให้เจ้าได้สมดังมโนหวังเพิ่นว่า
โอ้เหงาเมื่อ ย่างเลยสวัสดีพี่น้อง อันนี้ทอดทอดปลาแดกปลานิ่นนะเด้ปลาเค็มนะ หมุนอุดปุ้ย
พันหนึ่งหกแสน
หา
หกแสนห้าเด้อพี่น้อง แล้วก็ค่ารถก็ร้อยห้าสิบ ก็ซื้ออยู่ซื้อกินก็ถือว่าขอบอกขอบใจหลายๆเนาะ
ขอบใจน้องสาวหลายๆเด้อ
อืม
ขอให้อยู่ดีมีแฮงให้ร่ำให้รวยสวยวันสวยคืนเฮงๆรวยๆตลอดปีตลอดไปนะ
ขอให้กิจการ เฮ็ดค้าขายก็ขอให้ได้ขายดี เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ขอให้คนนิยมเนาะ มามาพี่น้องเว้าหลายอย่าห่างคือผมไม่คำเว้าให้ว่า
แมวต้องกินก่อนทุกครั้งนะพี่น้อง
ไปพอบริท้ายมันมีเพลง มันสิลบบ่ถ่ายมันชวนมากเลย มันสิลงลุ่มพู
โอ้ยทำมาม่าเจอแท้แล้ว
มามาพี่น้อง ลูกสาวยังเขาอาบน้ำ
มาม่าค่ะ
บ่ได้กินข้าวเพลน
แม่เอง มันละมาบ่เห็นบ่เป็ด
เป็นยังไง
เบิ่งเขาเนี่ย มันไม่สิกิน
มันมีไหน
มันมีบ่ ว้ามีบักแข้ง อืมอืม อืม ไม่เห็นบ่เผ็ดเลย ว่าหมาบ่ใส่เลย
นี่นะ
อืมอืมข้ามตัว ข้าวชีวิตใส่ ดอนนี่คือกันนี่คือเห็นยังนี่คือยังเจ้า
อืม
เบิด ไปดู
คุมเข้าไปนะ เขาก็ปล่อยคู่หนึ่ง
คู่ที่สอง เอาไปหอดปล่อยคู่หนึ่งคู่ที่สองเขากลับมา
มึงว่า พอสิมาเนาะ มีผู้อยู่เฮือน กับมืดพ้นกับกึบมา
เริ่มแห้ง
คนกำลังลายเขาอ่ะ คนแบบมาลายว่ะ
เริ่มแห้งดีแล้ว
แจกบุญเนาะ
ฮะ ไปอยู่ในเต็นท์คืออยู่ อืม แก้ไขนะก็เลย ให้ขาหัวหัวคือมาเอา
ลูก ลูกเท่าไรเขาเป็น
สามลูกเก้าบาท
ตามลูกสาวนะพี่น้อง
สามลูกเก้าบาท ไข่ปิ้ง
ให้ลูกให้แพง เพราะ
เอามาไว้ค่ะ
กระปุงคือติดแท้
ชนะ เขาชนะ เขาซื้อบอกมา อืมลงเกี่ยว อืม หมักติกล้อลงหลักค่ะ เอาซอยลงประแดกมาสั่ง อืม อืม ขอชื่อเลย ชื่อบุทัน ชื่อได้ปะ ชื่อบุทัน
เข้ากันซื้อมาว่า
เดี๋ยวเรียกเด็กไปหน่อยชื่อเด็กก่อน เส้นนะมันมันซื้อ
จาก
เส้น
จากสีพายก็
สิบเอ็ด
ที่เป็นใจ โอ้หลายตัว จะนับคือ
อืม สิบเอ็ดจุดสอง
จะลองลงมาเลย
อืม อ่าที่ เพชร เลขตัวน่ะสองคูณสามพันเด้อ ตัวหลุมหาคูณหาพันเด้อ
คือเขาก็เฮ็ดคือ คือเขาก็เฮ็ด
ฮะ เป็นหยังเขาใส่ปลาแดกมันใส่ปลาแดกปุ๊ก ปุ๊กปลาแดก มันเห็ดปุ๊กปลาแดก เป็นน้ำยูทูบนะ
พอคน
มันกินอะไรบ้าง ฮะ
อ๋อ
อืมออกหูสวัสดเลย เพชร ทำมาเพชรกับบ่แซ่บ
แล้วลวกผักเนาะ
บ่ทำมันเถอะ
หลายละ น่ะ ข้าวเผา ไม่ใช่วันนึง
มันซื้อแม่ดำร้อยบาท แม่ดำมาเหรอ
รถ มันก็ป่น มามามา ออกมา ออกมา
โอ้ถ้าเกิดมันเหยียบหัวมา ถ้าบ่เห็นอยู่ในคันได กินกับอะไร
เห็นน้อง
ถ้าเป็นหนังอะไร
ดู
มวนบ่ไปเบิ่ง เรื่อง อืม พอมาป่นมัน
อืม
เราทายยังเจ้า ป่นกระปูบ่
พี่หรอ
อืม
สิ่งนี้แฝง มึงหนักฟ้าที่หรอ เขาทำมามึงหลับมึงหลับอยู่ที่รอ
มาพ้นไหลทางเนาะ ตอนที่ไปนะกระตกเทือนึงแล้ว
กระบอลบ่แห้ง
โง่ แห้งไม่ทันหรอ
แห้งแห้ง อืมก็บอกฮะ
น้ำคือ ทางเท่าทาง
ทางห้างเราบ่แห้งเขาขี่รถไปบ่แห้ง
ไม่เพชรขนาด
อืม
ไม่เพชรจะมาค่ะ
เอาไปพี่ก่อน
ที่สอง
ฮะ ไว้ได้
ลาเด้อพี่น้องพบกันคลิปหน้าสบายดี